แอปเปิลจิ๋วดกดก แอปเปิลจิ๋วสีเหลืองนะเนี่ย ต้นมัน มีสี่ต้น ต้นใหญ่ๆเนาะ ดกๆด้วยสงสัยจะแก่มากแล้วเนาะ ว้าย ไอ้ยังดกด้วย <laughs> เนี่ย โอ้โห กิ่งอ่อนลูบเลย <laughs> ยังไม่สุกจ้ะ ถ้าสุกจะสีเหลือง สีเหลืองนี่เหี่ยว โอ้โห ยังดกเลยดู ดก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 กินได้จ้ะ แต่ว่ามันฝาดตอนนี้เนาะ พอมันสุกแล้วมันก็จะไม่ฝาดเท่าไหร่ว่ายังดกดกว้าย มันพุทราเลยเนาะ มันพุทราเลยเนาะว่า โอ้ย ยังดกเลย ดกค่ะ สะออนพูดแล้วพูดอีกดก เครื่องบินตรงนี้ขึ้นเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากดุสเซลดอร์ฟจ้ะ เมืองเก่าข้างในนี่ เมืองเก่าค่ะ แอปเปิลจิ๋วกินได้ กินได้ แต่ยังไม่สุกจ้ะ สีเหลืองยังกินไม่ได้ตอนนี้เนาะ รอมันสุกก่อน รอมันสุกมันจะเป็นสีเหลืองจ้ะ ดกมากๆ ดกดกมาก บอกแล้วบอกอีกก็ดกมากๆ <laughs>